ไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะ เอาเหรอ
สวัสดีครับ
ตำรวจจับ
วันนี้
ว่างั้น
ตาอวบทำไปเรื่อย
ไม่เพราะว่าตรงนี้ผมไม่ได้
จะพามาทำปลาร้าบอง
อ้าว งั้น
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ
ตำรวจจับมันนะโอเค เอา
มีอะไรบ้างครับนี้ นี่คือปลาร้าครับ นี่ปลาร้าสับแล้ว นี่คือ น้ำมะขามผสมกับน้ำปลาร้าแล้วครับ พริกป่น กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ซอย แล้ว ข่าหั่น ใบมะกรูดซอย แล้วมะเขือเทศ
ทำไมแก
มาทำกันเลยครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
ผม
อันดับแรกเราใส่ข่าเข้าไปก่อน หอมเอาเอาเอาหอมแดงก่อนครับ เพราะหอมแดงมันจะลื่น
О, лава.
ทำให้ละเอียดพอประมาณ ข่า ตะไคร้ใส่เข้าไป กระเทียมใส่เข้าไปครับเนี่ย กระเทียมใส่เข้าไป แล้วก็ตำ ตำให้ละเอียดเลยครับเนี่ย โอ้ย มีกระเด็นออกด้วย ตำให้ละเอียดเลยครับ
Похоже, у меня закончились блоки. Ой-ой.
โอ้โหตำ แค่นี้กลิ่นโอ้โหหอมมากเลยครับเนี่ย โอ้ย หอมกระเทียมหอมข่าหอมตะไคร้ครับเนี่ย ใส่ปลาร้าสับ ใส่ปลาร้าสับไป ใส่พริกป่นเข้าไป
Что будем делать?
เนี่ยพริกป่นคั่วเองนะครับ เนี่ย
У нас же есть планшет.
ใส่เยอะหน่อยจะเผ็ด ก็ชอบเผ็ด โอ้ โหลืมช้อน มา
Глеб, давай заделаем дыру блоками.
Давай. Надеюсь, папа не заметит.
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ
ร้อนมาก
จาน ว่าไงมีอะไรร้องไห้ทำไมเนี่ย คืออย่างนี้ปู่จานลุงเบ้ยผมก็ โดนโดนประหาร
ใส่มะเขือเทศครับ
ตายเรียบร้อยแล้วนะลุงเบ้ยผมตายไปแล้วปู่จานอ่ะอ๋อจริงเหรอใช่ใช่ทั้งทั้งที่แบบลุงเบ้ยผมเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยเขาไม่เคยทำผิดอะไรสักอย่างเลยเขาอยู่กับผมมาโดยตลอดแต่อยู่ดีๆวันนี้เขาโดนประหารแล้วเขาก็ตายแล้ว
สังเกตนะครับผมใส่ผมไม่คั่วเครื่องนะครับ
แล้ว โอ้
เพราะว่าผม ใส่เครื่องสด
ไปแล้วนะ
เพราะผมจะกินเลย
นะปู่จานเออนะลุงเบ้ยผมเจ้าเป็นคนดีแค่นี้ อยู่กับลุงเบ้ยของเจ้ามาตั้งแต่เด็กเป็นเพื่อนกันนะลุงเบ้ยของเจ้าจะไม่มีวันตายแน่นอนคนบริสุทธิ์จะไม่มีวันตายจะบอกให้นะ
ใส่มะกรูดตาม
ใช่เหรอปู่จานแล้วผมยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย ใช่เชื่อสิเชื่อปู่จานสิ โอเคครับเออแล้วลุงเบ้ยเมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ยเออนา แล้วปู่จานโกหกกับแม่แบบนี้ผมร้องไห้ใช่ไหมเนี่ย ไม่นะลุงเบ้ยของเจ้า
น้ำปลาร้านะครับมันจะมีชูรสอยู่แล้ว
ของเจ้าจะไม่ตายง่ายๆหรอกมันจะเดินทางมาก็เถอะนะ
แล้วก็มี น้ำมะขามผสมอยู่ด้วยครับ
โอเคครับ
ใส่เข้าไปเลยครับหมดนี้แหละ
ผมขอแบบไปนอนในห้องก่อนนะผมคิดถึงลุงบวยมากเลยเออโอเคดูแลตัวเองด้วยล่ะ
ตอนนี้ทำค่อยๆนะครับตำค่อยๆนะ
เนี่ย
ถ้าตำแรงกระเด็นใส่ตาเลยนะเนี่ย
อยู่ที่นี่ลุงบวยผมก็จะประหารแล้ว ลุงบวยแล้วที่ลุงบวยผมชอบดู แล้วผมต้องนอนแล้วแบบ เออทำไมดูดิปกติลุงบวยผมจะสร้างเตียงแบบสวยๆทำไมรอบนี้มีแค่เตียง
ลองชิมหน่อย
โล่งๆแค่อันเดียว แล้วผมจะทำยังไงดีวะเนี่ยลุงบวยผมก็ งั้นผมจะนอนก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีแล้ววันนี้
ใส่น้ำปลานิดนึงครับน้ำปลานี่ ใส่น้ำปลาเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มันที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มัน ที่ไหนวะเนี่ย นี่มันคือเฮ้ยโอเค ลงทุนประหารไม่ใช่เหรอ ลงทุนประหารลาวานี่นะทำไมอยู่ดีๆมันอยู่ที่นี่ได้ไงวะเนี่ย มันคือ นั่นลาวาเหรอเนี่ย แล้วทำไมมันมี
เนี่ยครับแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ผลไม้อะไรทุกอย่าง
อร่อยแล้วครับเนี่ยทำง่ายๆปลาร้าบอง
ตายหรือยัง
เราทำกินเองครับอยู่ที่บ้านเนี่ย
ไม่ตายเหรอเนี่ย อ้าวอยู่ดีๆก็
ในเขต ในเขตนี้ครับในเขตนครปฐมกำแพงแสนบางเลนนี่ครับ ปลาร้าที่อร่อยครับอยู่ที่วัดไผ่ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไป ดูตลาดวัดไผ่วัดไผ่ลงวัว อยู่อำเภอสองพี่น้องครับ สุพรรณเนี่ยอยู่ก็อยู่จากห่างจากนี้ไปก็ไม่กี่กิโลครับ ประมาณ ยี่สิบสามสิบโลได้
เจอหลายตายใช่ไหมเนี่ย พี่ผมก็ยังไม่ตาย
เนี่ยครับเป็นไง เฮ้ยสุดยอดเลยครับอร่อยมากเลยครับเนี่ยอร่อยมากสำหรับ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาทำอะไรอีกเดี๋ยวก็ว่ากันต่อ สำหรับคลิปนี้ ตาอวบทำไปเรื่อย ไปก่อนครับสวัสดีครับ